สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนหน้าที่ ยี่สิบหก กันค่ะ ค่ะ เรามาดูในคำสั่งหน้าที่ ยี่สิบหก กันนะคะคำสั่งเขาบอกว่าลบจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง แล้วระบายสีภาพตามที่กำหนดนะค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในการลบเลขนะคะ มีการกระจายตัวตั้งและก็ตัวลบเป็นเลขสองหลักนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะโจทย์ที่เขาให้มาข้อที่หนึ่ง แปดสิบเจ็ด ลบด้วย สิบแปด นะคะ เด็กๆดูตัวตั้ง ถ้าน้อยกว่าลบไม่ได้นะคะ ต้องไปยืมมา เพราะฉะนั้นไปยืมหลักสิบมา หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนไว้เลยนะคะ สิบ ต่อไปเราไปดูหลักสิบค่ะแปด ให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง ตัวเองนับถอยหลังนะคะ จะเหลือเจ็ด ต่อไปเรานะเราเอาตัวเลขที่เพื่อนให้มานะคะ มาบวกกับตัวตัวตั้งก่อน สิบ บวกเจ็ด ก็ได้เท่ากับ สิบเจ็ด ตัวที่เราไม่ใช้ทำยังไงเอ่ย ตัดทิ้งนะคะ นับแปดให้ถึง สิบเจ็ด กำมือค่ะ แปดแล้ว แปดแล้วนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็นับกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะได้เก้า ต่อไปเด็กๆไปดูในหลักสิบนะคะ นับหนึ่งให้ถึงเจ็ดกำมือนะคะ อ้าว เด็กๆกำมือนะคะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เด็กๆนับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ หกสิบเก้า ต่อไปเราไปดูในส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองโจทย์ให้มา แปดสิบห้า ลบด้วย สิบเจ็ด ห้า ลบเจ็ด ลบไม่ได้ ไปยืมหลักสิบมา สิบ นะคะ ต่อไปไปดูหลักสิบค่ะ หลักสิบ แปด ให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง ตัวเองก็จะเหลือ เจ็ด ใช่ไหมคะ นับถอยหลังนะคะ ต่อไป สิบ บวกห้า ได้เท่าไหร่ ได้ สิบห้า เด็กๆก็พูดแล้วก็วงกลมไว้นะคะ ตัวไหนที่เราไม่ใช้ตัดทิ้งค่ะ นับเจ็ดให้ถึง สิบห้า กำมือค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นจะได้แปดในหลักหน่วย ต่อไปนับหนึ่งให้ถึงเจ็ดค่ะ กำมือค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ หกสิบแปด โจทย์ข้อต่อไป เก้าสิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบแปด เจ็ด ลบแปด ลบไม่ได้ ไปยืมมา สิบ ต่อไปด้านหน้าให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง ตัวเองนับถอยหลังก็จะเหลือแปดใช่ไหมคะ ต่อไปสิบบวกเจ็ดก็จะได้สิบเจ็ด ต่อไปนับแปดให้ถึงสิบเจ็ดนะคะ กำมือค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นับกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นจะได้เก้า หลักสิบนับสองให้ถึงแปดค่ะ กำมือสองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำตอบก็จะได้หกสิบเก้า เด็กๆสังเกตนะคะ ข้างหน้าจะได้หกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเก้า เห็นไหมคำตอบ แล้วเด็กๆดูหลักสิบนะคะ ขึ้นต้นด้วยหกสิบใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยหก เด็กๆก็ไปสังเกตค่ะ สีหลอดไหนที่ขึ้นต้นด้วยหก เห็นไหมคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ก็จะเป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นหมวกส่วนนี้ก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมคะ เรามาดูในส่วนที่สองกันค่ะ เจ็ดสิบสี่ ลบด้วยสิบแปด ทำเหมือนเดิมนะคะ สี่ลบแปด ลบไม่ได้ ไปยืมมาสิบนะคะ ต่อไปหลักสิบนะคะ เจ็ด ให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง นับถอยหลังตัวเองก็จะเหลือหก ใช่ไหมคะ ต่อไป สิบบวกสี่ ได้เท่ากับ สิบสี่ วงกลมนะคะ ตัดทิ้ง นับแปดให้ถึงสิบสี่ นับแปดให้ถึงสิบสี่ค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปหลักสิบ นับหนึ่งให้ถึงหกค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ห้าสิบหก ข้อต่อไป เก้าสิบสี่ ลบด้วยสามสิบห้า สี่ลบห้าลบไม่ได้ไปยืมมาสิบ ต่อไป เก้า ในหลักสิบให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง นับถอยหลังตัวเองก็จะเหลือแปด ต่อไป สิบบวกสี่ ก็จะได้สิบสี่ นับห้าให้ถึงสิบสี่ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบก็จะได้เก้า ต่อไปหลักสิบ นับสามให้ถึงแปด สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบจะได้ห้าสิบเก้าค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ ห้าสิบสอง ลบด้วยยี่สิบแปด นะคะ สองลบแปด ลบไม่ได้ไปยืมมาสิบ ต่อไปด้านหน้า ห้า ให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบ เราเองนับถอยหลังเหลือสี่ ใช่ไหมคะ ต่อไปนับ สิบ ส ง ตัวที่ไม่ใช้ตัดทิ้งนับแปดให้ถึงสิบสองค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบจะได้สี่ ด้านหน้านับสองให้ถึงสี่ กำมือค่ะ สองแล้ว สาม สี่ นับกลับ หนึ่ง สอง คำตอบจะได้ยี่สิบสี่ ต่อไป เจ็ดสิบ ลบด้วย สี่สิบเจ็ด ศูนย์ ลบเจ็ด ลบไม่ได้ ไปยืมมาสิบ ด้านหน้าหลักสิบให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง ตัวเองนับถอยหลังเหลือ หก ต่อไป สิบ นะคะ ศูนย์ไม่มีค่า มีค่าเท่ากับสิบ ตัวไม่ใช้ตัดทิ้ง นับเจ็ดให้ถึงสิบค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ นับกลับ หนึ่ง สอง สาม คำตอบจะได้สามในหลักหน่วย หลักสิบ นับสี่ให้ถึงหกค่ะ สี่แล้วห้า หก นับกลับ หนึ่ง สอง คำตอบจะได้ยี่สิบสาม เจ็ดสิบสาม ลบด้วยสี่สิบหก สาม ลบหก ลบไม่ได้ ไปยืมมาสิบ ด้านหน้าหลักสิบให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง นับถอยหลังค่ะ ตัวเองก็จะเหลือหก ต่อไป สิบ บวกสาม ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม นับหกให้ถึงสิบสาม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบจะได้เจ็ด ด้านหน้านับสี่ให้ถึงหก สี่แล้ว ห้า หก นับกลับ หนึ่ง สอง คำตอบจะได้ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบหก ลบด้วยยี่สิบแปด หก ลบแปด ลบไม่ได้ ไปยืมมาสิบ ด้านหน้าหลักสิบให้เพื่อนไปเสียหนึ่ง ตัวเองนับถอยหลังเหลือ สี่ สิบ บวกหก ได้เท่ากับ สิบหก นับแปดให้ถึงสิบหก กำมือ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นับกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหน้าหลักสิบ นับสองให้ถึงสี่ กำมือ สองแล้ว สาม สี่ นับกลับ หนึ่ง สอง คำตอบก็จะได้ ยี่สิบแปด เด็กๆฝึกทำนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ จะได้เก่งนะคะ แล้วเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสี โดยการดูคำตอบว่าคำตอบได้เท่าไหร่ แล้วเด็กๆก็ระบายสีให้ตรงกับคำตอบนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูปูก็จะขึ้นโจทย์ปัญหาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ